โอเค วันนี้จะมาแกะกล่องนี้นะครับเอ่อ Girls' Generation Oh!GG Season Greeting ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จริงๆนี้ผมแกะแล้วนะครับ จะรีวิวแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ ข้างในกล่องนะครับ ชิ้นแรกก็จะมีปฏิทินตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นปฏิทินนี่แหละ แต่ว่าของปีนี้จะมีบรรทัดมาให้ด้วยนะครับ เผื่อเราจะจดโน้ตหรือตารางอะไรลงไปนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์แบบ เอ สี่ นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด น่าจะสัก สิบ แผ่นได้นะ สิบ แผ่น สิบ แผ่น อย่างนี้ อ่า ต่อมาเป็นปฏิทินเหมือนกันนะครับ แต่เป็นปฏิทินแบบโปสเตอร์นะครับ มีด้วยกันสองแบบ อันนี้แบบที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้แบบหนึ่งนะครับ อันถัดมานะครับ เป็นปฏิทินเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบโปสการ์ดนะครับ ที่เราจะต้องมาเปลี่ยนเองนะครับ ในแต่ละเดือนว่าเราจะ คือมันก็ต้องเปลี่ยนอะเนาะ ว่าเราใช้รูปไหน อ่า นี้ด้านหน้าจะเป็นรูปของ member นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปฏิทินแบบนี้นะครับ อันต่อมาอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เป็นลายมือของ member นะครับ จริงๆอันนี้เขาผมเห็นในเว็บของอันนี้เขาเซ็นเซอร์นะ ผมให้ดูแป๊บเดียวก็แล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นสมุดไดอารี่นะครับ ข้างในมันก็จะมีรูปนี่แหละ มีปฏิทินด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า มีรูปแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นไว้สำหรับจดโน้ตได้นะครับ ในแต่ละวันนะครับ อันต่อไป เอ่อ เป็นมินิโบชัวนะครับ ก็คือเป็นสมุดปกอ่อนนี่แหละ แต่ว่าข้างในก็เป็นรูปพร้อมลายเซ็นนะฮะ นี้ อ่า อ่า อันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายปึ๊บ นี่อยู่นี่ เอ่อเป็น tattoo นะครับ tattoo พร้อมกับ photo set นะครับ เผื่อเราอยากจะติด tattoo ตามนะครับ member อ่าก็จะมีแบบมาให้ ปึ๊บนี่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ ทั้งหมดนี้ผม ก็ สั่งซื้อมานะครับ มันราคา พันสอง เอ่อ ร้านที่ผมซื้ออ่ะพันสองแล้วก็ มีค่าส่งนะครับ มันเป็นมันเป็น pre-order นะครับ ค่าส่งจากทางเกาหลีมา ห้าร้อย แล้วก็ อี เอ็ม เอส อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทั้งหมดก็ หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยว ก็จะเดี๋ยวทิ้ง ให้วาร์ปไว้ที่คำอธิบายคลิปละกันนะครับ วันนี้ก็ ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ